Extreme Army นี่มัน Extreme
แหม ไม่ค่อยเห่อเลย
กินแบบกระชาเหรอ
มีอ่ะ ว้าย
ไม่กิน
อะไรพี่อะไรนะอะไรนะ
ไม่กินเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวละลายนะ อ้วน
มันเรื่องอ้วนมัน low fat เนี่ยเขาเผื่อถึงนะว่า low fat
ภาษาอะไรยังไม่รู้เลย
นี่คาถาอ่านออกคาถาอ่านใหญ่เลย
อ่านออกลองเรียงเรียง
นี่
แปลด้วยแปลด้วยพี่ชายแปลด้วย
เฮ้ยอะไรนะ
อะไรนะ
คืออะไรนะ
อะไรล่ะอันไหนล่ะ
ตรงแถบ
อันนี้อันนี้อันนี้เลยอันนี้ ขายต่อนะ
อยากได้เหรอ
ยกให้
ผมแค่ชี้
อ้าว
ผมว่า iPad mini
อ๋อใช่มันจะมีออกแล้วนี่อันนี้
พี่หัวนะ
โคตรเหม็นเลยอะได้ครับ
ครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่
ไปตอนตู้ยาม
เดี๋ยวขอขอสมัครแบบว่าตาอยู่ในกล้องเดียวกันอ่ะ
ได้อยู่ในกล้องเดียวกันอะไรวะ ขอด้วยได้ไหมมืดปะวะ ขอช้ายมองอ่ะเอาก่อนก็ได้
โอ้ยลงมาเรายังไม่มีวันรุ่นนี้
เราให้เธอถ่ายรูปเราไม่ได้ยื่นให้เธอ
เดี๋ยวหามุม
เหม็นบ้าง
อะไรนะข้าวแหนม
ซีพีไส้กรอกข้าวผัดแหนม
ฮะทำงาน
โอ้ย
ต่อหน้าหน้า
สวัสดีครับสอนอทองหล่อครับ
แรงอ่ะ อืม
ไหน ไม่รู้ครับเคนมั้ง
เบอร์ไปนะ
ไปเทคต่อ น่ากลัวมาก สองคนจะให้ใคร
ไม่ให้ทั้งคู่เลย
มันมีผลกับชีวิตของทั้งสองคนเลยนะ
เอามันครับ
เลือกเอาครับหลายชั้นได้เลย
อุ้ยเดี๋ยวแป้งอีกอ่ะ
มาบอกอะไรนะ
กำลังจะกดถ่าย ต้องเรียกมองกล้องไหมอะมองกล้อง
อะไรนะ ใครนะ ใครนะ
นุ่นหมูนุ่ม หมูนุ่ม นุ่นแกจะซื้อทุกเคสเพื่อให้คาชาเซ็นจ้ะ ไม่เอาอันสีเขียวให้เซ็นด้วยอ่ะอันนี้ซื้อ
ต้องยิ้มหวานหวาน มีหวานเหรอใกล้ๆดีดี หนึ่งสอง
เย้
ไปลูก
ครับ
เอาแม่ร่วงออกไปนะ
อุ้ย แค่นี้เองจะจิ้มหน้าขนาดนี้
ขอโทษเจ็บไหม
หน้าเราหนาอยู่สมควร
งั้นไม่ขอโทษ
จ้ะเลยจ้ะ อยู่ในคลิปพอดีเลยอ่ะ
เนี่ยนี่ก็คิดนี่ก็คิด
ตายละ
อะไรพี่แล้วก็ก็จะมาอยู่ตรงนี้
แล้วถ่ายอันเนี้ยนะ ไม่แดดลูกนึงลูกนึง หนึ่งสอง น่ารักอ่ะ
ติ่งพี่ติ่งน้อง
มีของรางวัลอยู่
คชาคชาไม่เลือกจะเป็นของคนอื่นทันทีนะ ถ้าคชาไม่เลือกภายในคืนนี้จะเป็นของคนอื่นทันทีนะ
มันมีของรางวัลอยู่จะเลือกให้ใคร
ให้ใครให้ใคร
ถ้าไม่เลือกจะเป็นของใครอะครับ
เป็นของคนอื่น
โอ้ยสนุกอ่ะ เป็นได้รางวัลแล้ว
คชาหลับตาเลือก
เลือกอะไรวะ
บัตรทอนบัตรทอนบัตรทอนรางวัล
คนนั้น
ใครมีบัตรแล้วมั่งอะ
มีกันทุกคน
คนยังไม่มี
ไม่ไม่มีรอบบ่าย บอกใหม่ อินให้น้องไปเออให้น้องไงเขาใจดีให้น้องอยู่แล้ว
พี่ซื้อให้อีก
ต่อหน้าคชาไง
น่าดูดีอ่ะเมื่อกี้ยังให้เลือกอยู่เลย
เดี๋ยวพี่ซื้อให้อีกเอง
โอ้ย
เออ
ชาชาเค้กส้มอร่อยไหม
ครับอะไรนะครับ
เค้กส้มอร่อยไหม
ดี
ดี ดีอะไร
เค้กช็อกโกแลตอร่อย
เอาไลน์ไป เอารูปไปไม่เอาไลน์ไป
ประชา
นี่ต้องแอบถ่ายเลยอ่ะ
ไม่ได้กินเลย
ประชา
ชามเต่าเต่ากิน
ประชาหยิบอันนึง
ออกจะถ่ายเองเหรอ เธอถ่ายกัน
นะ
ถ่ายอ่ะ
ก็ออก
เธอก็ไปแอบก่อนแล้วค่อยถ่ายเออไปหลบไป
ต้องบอกด้วยเหรอขอรู้ไหมเร็วเร็วเร็วลูก
ชาหยิบนมไป
พี่คาชาขอโอ้ย
เป็นอะไรให้เป็นหวัด
แล้วก็นมขวดหนึ่งค่ะ ขอโทษ
เหมือนถวาย
ไม่ใช่ ก็แบบไม่มีมือแล้วไง
นี่ชาหนึ่งลูก